โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อ่า ฮัลโหล
ครับก็อยู่บนลานสเก็ต ครับ
กูเบบี้หายไปไหนมา
เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับมามาหาหน่อย
คุณหนูต้องไปเหรอ
โก้ไม่มีรถอะดิโก้อยู่บนลานสเก็ตอะ
หนูอัพร้านดูอ่ะ
โอเคหนูเล่นเล่นเล่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราครับผม
โอเคครับ
ครับครับ
ฮาย ร้านบน เอ้ยไม่ใช่บน ร้าน
ครับ
ร้านไอ้เนี่ยร้านผับร้านผับ
โอเคร้านผับ
ใครจะเอาเรือเดี๋ยวส่งให้
เขาลงรถแล้วนะ ทุกคนเรามีไม่ไม่ถึงเขาอ่ะ
พี่นับนับพี่ไปเลย
เรามีน้อยอ่ะ พี่ฮัน
คนเกินคนเกินหรือยัง
พี่ปิ้งพี่มาเล่นไหมพี่ฮันของไม่มีแล้วเหรอของแก๊งอ่ะ
ผมไม่มี
แล้ว
ของ
พี่ก็ไม่มีเกาะแล้วนะตอนนี้
ไม่มีเกาะ
ไม่มีเกาะเหมือนกัน
ก่อนเนี่ยมันตัวละเท่าไหร่หรอเพื่อนเพื่อน
แต่
หนูก็ไม่มีหนูจะไปซื้อเพลง
ก่อตัวละเท่าไหร่ แปดพันหรอ
แปดพันมั้ง
โหและไอเดีย
ว่า full set เต็มตัวห้าแสน
ฮะ
ห้าแสน
ที่เราเล่นเล่นกันเนี่ย
ที่เราเล่นเล่นกันนะนะ
เออ
ห้าแสนเลยเหรอ
ลองคำนวณดูดิที่ชุบอันละเท่าไหร่อันละหมื่นกว่า แล้วก็
ต้องขายบ้านขายรถ เพื่อมาซื้อก็
ที่ชุบหมื่นกว่าเลยเหรอ
แต่คือห้าแสนเห็นวันนั้นเขานั่งนับแล้วนั่งคุยกันนะไปแอบฟังเขามา
พอเราแบบ
โอ้โหที่ชุบวันละหมื่นกว่า
นะครับตอนนี้ ที่จะไป
และที่เราชุบกันไปเป็น
ไปนะ
เป็นร้อยอันอะ
ใช่
ว่าเพนอะเบิกได้ แต่ว่ากรอกกับไอเนี่ยต้องไปช่วยต้องไปหาทำกันแล้วอะ
เบี้ยเหลืออีกเยอะไหมเพื่อนเดี๋ยวมันก็ต้องหมดถูกไหม
ใช่ตอนนี้มีสามร้อยสี่ร้อย น่ะมีมีซับแหละ แต่ว่าที่เหลือนั่นแหละต้อง ต้องทำกัน
เราว่าเรา
ขอเบิกเพจหน่อยได้ไหมพี่ฮัน
ได้ได้เจอเบลล่างเลย
ไม่เกี่ยวเรื่องแบบ เรื่องของเรื่องอะไร แต่ถ้าเก็บเงิน
แล้วเฟย์อยู่ตรงไหนอะ
ไม่ไหวลง อยู่ตรง
เขางัดเสร็จแล้วอะร้านผัก หนูว่า
ไม่ยังได้เลยเขางัดเสร็จแล้ว
เอ้ยขอโทษ
เดี๋ยวกาชาจะมาแต่ว่ามันมีเกราะในนั้นด้วยนะ
ฮะ
โหลครับ
ฮะ
กระเป๋าอะไรครับเอากล่องไหมผมผิดเลนหนึ่งอะ
หนูหนึ่งศูนย์สามสองค่ะ
หนึ่งศูนย์สามสองอะครับ
ใช่ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กเหรอครับเนี่ยทำไมน่ารักจัง
ว้าย ว้าย
ขอโทษขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบงขอเบอร์ให้เพื่อนหนูหน่อยค่ะ
ขอเบอร์อะไรครับ
เขามีเมียแล้วเฟย์
ครับ อะไรนะครับ
มีหวานใจแล้วเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับผมคนแก่ครับไม่มีใครเอา ไว้เจอกันครับไว้เจอกัน
เจอกันครับพี่ชาย
เขาบอกว่าเขาแก่ไม่มีใครเอา
ก็นี่ไง
จริงชอบคนแก่
เออ
แล้วเขาเป็นคนใจดีด้วยนะ เห็นไหมชนปุ๊บแล้วก็ลงมาให้กล่องเลยอ่ะ
กลับกลับไปขอเบอร์ให้พี่คนนึง ไปไปไป เดี๋ยวเราบันให้เพื่อน รันรอเพื่อน ไม่ทันแล้วอ่ะ
พี่ฮันนี่บัตรดำอันเท่าไหร่
ด
ตีเหรอสี่พัน
ำ weapon เหรอ weapon สี่พันห้า
สี่พันหรือสี่พันห้า
สี่สี่ห้าขายแต่ถ้าเราอยากรับอะรับสี่พันพอ
ถ้าสมมุติของแก๊งนี่ขายเท่าไหร่ ขายให้คนในแก๊งอ่ะ
ให้คนในแก๊งใช่ไหมสี่พันก็ได้ ถ้าขายให้คนในแก๊ง
แล้วเงินแดงเรทเท่าไหร่รู้ปะ
สี่ต่อหนึ่งสี่ต่อหนึ่งป่ะพี่
ประมาณเลทแปดเลทเก้าครับ
แปดเก้าเลยเหรอวะ
นี่เอาไปขายดีว่า เงินแดง
นู่นนู่นเขาอยู่ข้างหน้าเกียว
ร้านไหนต่อไหมคะ
พี่ชายมีอะไรให้ช่วยไหมคะ รถหายเหรอ
อ๋อเก็บรถไปเมื่อกี้ครับพอดีว่าจะไป
ที่มาส่งคนไปพาวก่อน
ครับ
อ๋อ
น้องๆจะไป airdrop กันหรือเปล่า
พี่ไม่ใช่ airdrop เหรอ
ใช่ครับ airdrop ครับ
หนูไม่มี airdrop
อ้าวทำไมหนูไม่มีอ๋อ หนู airdrop เล็กหรือเปล่า airdrop ที่มันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
airdrop เด็ก ก็คือ airdrop คนโตใช่ไหม
เอ้ยขอโทษขอโทษ ไม่ใช่
เขาพูดเหมือนแบบ
มันเป็น tier ครับ
ไปวิ่งสนามเด็กเล่น
ขอโทษขอโทษครับ airdrop ใหญ่ก็ได้ครับ ขอโทษขอโทษขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับเดี๋ยว มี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 อะไรอีกไหมครับผมจะไป airdrop แล้ว
มีครับหนูขอขอเบอร์หน่อยค่ะ
ขอเบอร์เหรอครับ
ใช่
เอาข้าวไปแทนได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอพี่ชาย
เบอร์ อ่ะได้ครับเอาแต่ว่ามัน คนมันโทรมาเยอะเอาไว้รับบอลด้วยครับบางทีไม่ค่อยรับสาย แปดหกสามสามเก้าครับแปดหกสามสามเก้า
รับบอลพี่เปิดโต๊ะบอลเหรอครับ
ใช่ครับหุ้นกับคนใน Diamond Head ครับหุ้น
ก็คือไม่อยากมีใครก็คือทำงานอย่างเดียว
อ่ามันไม่ใช่ไม่อยากมีใครครับแค่ แค่
เมีย
เป็นคนแก่แล้วมันน่าจะแบบ ไม่มีใครสนใจหรอกครับ
ครับที่คิดว่าตัวเองแก่
อ๋อ สามสิบต้นต้นๆครับ
พี่ชื่ออะไรหนู
แก่ลงไหนสามสิบต้มต้มอ่ะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อพิซซ่าครับชื่อพิซซ่าครับ
เออชื่อ
เหมาะกับพุดดิ้งเลยของกินเหมือนกัน ของคาวกับของหวานเนี่ย คู่กัน
เดี๋ยวพุดดิ้งทักหานะครับพี่ชาย
อ๋อครับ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 ยินดีครับยินดีครับ
รู้จักพุดดิ้งไหมคะ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
บอกเลยว่าตัวเด็ดตัวแม่ตัวมัมค่ะคนเนี้ย
ทำไมต้องตัวเด็ดตัวแม่ตัว
พี่ขำแบบนี้แสดงว่าพี่ชอบ
ไม่ใช่ก็เห็นน้องคนนี้เขาโปรโมทดีอ่ะก็
มีสเปคไหมคะ
เอาสเปคไม่มีครับไม่มีสเปคครับ
ไม่มีเลยเหรอแบบต้องสูงต้องขาว
ไม่ไม่ครับไม่ครับแค่ขอแค่นิสัยดีก็พอครับ ไม่ครับขอนิสัยดีก็พอครับขอแค่อยู่ด้วยกันได้ก็พอครับ
ผ่านค่ะ
ถ้านิสัยดีหนูก็นิสัยดีนะคะ
ครับทุกคนเขาก็บอกว่าตัวเองนิสัยดีกันหมดแล้วครับ
นั่นแหละก็น่าจะเป็นทุกคนนะคะสเปคพี่
ไม่ใช่อะครับไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคครับเจอกันครับพี่
ครับ
ฝากคนชื่อพุดดิ้งไว้ด้วยนะคะ
พุดดิ้ง น้องคนนี้เหรอที่ชื่อพุดดิ้งล่ะที่ข้างคนขับ
พุดดิ้งพิซซ่า
พุดดิ้งคือใครอะ
พุดดิ้งคือพี่ของหนูค่ะ
พี่ของหนูเหรอแล้วหนูชื่ออะไรอะครับ
หนูชื่อมิเดล
หนูชื่อมิเดล แล้วคนนี้อะครับ
ชื่อเฟย์เขา
น้องเฟย์น้องน้องมิเดลโอเคครับ ไว้ไว้เจอกันครับไว้เจอกันเดี๋ยวขออนุญาตไป airdrop ก่อนนะครับ
สวัสดี
เจอกันค่ะ
เจอกันครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เดินค่ะ
เจอกันครับเพื่อนเพื่อน
นี่เขาน่ารักดีนะเฟย์
ใช่ใช่ แต่ แต่พี่พุดดิ้งเขาอาจจะชอบคนกวนตีนหน่อย เขาเคยบอก
เฮ้ยแต่เดี๋ยวลูกเขาอยู่แก๊งนี้นี่
คนชื่อเกอร์
ลูก
ก็ไม่เป็นไรก็พอดี พ่อ พ่อ
พ่อแม่ลูก
เออ
พี่พุดดิ้งเขาจะชอบเหรอและเด็กชายเขาจะรู้จักเปล่า
น่าจะคนละแก๊งไม่เป็นไรหรอกนั่งเดี๋ยวรอเขามาก่อน
ไม่เป็นไรขนาดเกลแก๊งเดียวกันยังได้เลยอ่ะ
ก็จึงดูเกลเป็นตัวอย่าง แต่เขาดูแลพี่พุดดิ้ง
บ้านดี
เขาควรด้วยเกล
อะไรนะ
เขาน่าจะดูแลพี่พุดดิ้งได้ เพราะเขารวยเขาเปิดโต๊ะบอล
ไปงัดบ้านไหม ไปงัดบ้านกัน
เราทำไม่คิดนะ งัดบ้านกับงัดร้านเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
แล้วต้องใช้อุปกรณ์อะไร
ที่งัดที่งัดอยู่ตู้ อ้าวเออว่ะลืมพี่ปีโป้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหาเพื่อนก่อนนะ
โอเค ว่า เพื่อนคนไหนนะ เพื่อนเนทหรือเปล่า
ไม่ใช่ คนนี้ชื่อปีโป้
อ๋อจำได้
ได้ผมเอง
พี่เกียร์ไปนั่งกับพี่บ๊อบไป ไม่ไม่ไม่เป็นไรบอสเดี๋ยวให้พี่เกียร์นั่ง
ไหน
เขาทำอะไรกันอยู่
เออเขาว่างไหมเนี่ย
น่าจะยุ่งอยู่นะ
เฮ้ยเขารออยู่
ว้าว
พี่ปีโป้ พี่
มีผู้ชายมายืนนอนด้วย
พี่
เขาเหม่ออย่างเงี้ย
พี่ปีโป้ ปีปีโป้ลาลาปีปีโป้ ปีปีโป้ลาลาปีปีโป้
กอดเลยกอดเลยเขาเหม่ออยู่
ไม่เอา เราเป็นผู้หญิงนะเฟย์ ให้เราทำอย่างนั้นได้ไงล่ะ
กอดแบบเพื่อน ว้า
ทำแบบนั้นมันไม่ดีนะ
เออก่อนจะเข้า
มันขืนใจเขาอ่ะเขาก็ไม่อยู่เขาก็ไม่รู้เนี่ย
สองครั้งเลยเหรอ ไปเลย บาสี
พี่ปีพ่อ พี่ปีเบอร์ พี่ปีเบอร์พี่เปลี่ยนชื่อนี้ได้ไหมชื่อนี้มันแทงใจดำหนู พี่เปลี่ยนชื่อได้ไหม พี่ปีเบอร์
มาแล้ว
โอ้
ฮัลโหล
ว่าจะมารอตั้งชั่วโมงนึงแน่
อืม
พี่ไปไหนมาหนูรอชั่วโมงนึงแน่
เข้ามาครับ
เหม่ออะ
เพิ่งเข้าเมื่อกี้แล้วก็ อืมโป้ ขอโทษที่หายไปนะครับมีธุระนิดนึง
แล้วพี่มีอะไรจะบอกหนูอ่ะ
โป้จะ พักยาวเลยครับ อืม ใช่เพราะว่า โป้ขอโทษนะ คือ นี่โป้ก็ไม่ได้แข่งแล้ว เดี๋ยวโป้โป้มีปัญหานิดนึงแต่ว่าโป้ก็ผิดแหละ โป้ก็เลย ว่าจะพักยาวๆเลย
อืม
ใช่โป้ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอให้มิเกลเจอคนที่ดีนะ รักเสมอ
ถ้าคิดถึงก็แวะมาหานะ
ได้ที่น่าคิดถึงตลอดแหละ ที่หายไปโป้ก็คิดถึงที่โป้ไม่อยู่เลยอ่ะ แต่บางทีก็หยุดแต่โป้ต้องซ้อมข้างนอกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ <coughs> อะไรอย่างงี้
โอเคครับ
บ๊ายบาย พาพับไปเปลี่ยนชุดหน่อย โอ้โหไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้อนหรอกวางไว้มาหาโอเคไหม
โอ้ครับ
โอ้โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ผมไม่ไม่ไม่ว่างจริงๆต้องขอโทษเลยมันหลายอย่างด้วยคือแบบ ยิ่งพอเจอแบบวันนี้โป้ก็เลยเฟลไปหมดเลย แต่เข้าใจว่าเราผิด ครับ
ทำอะไรกัน
พอดีไปไปชุดกัน
มันจีบ
มิเกลทำงานหรือเปล่าเนี่ยต้องไปงาน
มันยืนดูอยู่น่ะ
อ๋อดีพี่ปิ้งรันตัด
ไม่เป็นไร
เหมือนเมื่อวานไงพี่หนูกับพี่ปิงอะไปนั่งดูอะ
ว่าไง
ชั่วโมงเดียวกอดช่ำเลย
ไป ครับ
สวัสดีครับหวานใจแก้ว
โป้ต้องไปแล้ว
แม่บอกเขา แม่บอกว่าเขาจะไม่ดูแล้ว
ใช่
ออกแก๊งเหรอ
ใช่ครับ
จีบมาอยู่ไหนพี่หนูจะเป็นประชาชนที่น่ารัก
ใช่
จะไปเป็นประชาชน
พักยาวเลย
คนดูที่น่ารัก
แบบโป้ น่าจะเลิกเล่นแทบก็ไม่หรอกแต่ว่าก็ยังแวะมาเล่นมาหาได้แต่ว่า
ตรงไหน
โป้ต้องตัดอ่ะ
เยี่ย
เพื่อนหนูเศร้า
คุยกับใครมีแต่คน
ทุกวันเลยว่า
ใช่โป้โป้
คน โดนใบคนไม่เลิกเล่น คน
โป้ไม่ค่อยว่างเลยอ่ะ
หายไปแล้วกูหามาอีกสามคน
ต้องขอโทษด้วยนะ
หายสองคนหาใหม่สาม
ต้องบอกเกียวเลยถ้างั้น
หนูน่าใจ
รักรักนะครับผมแต่ว่ามันนั่นแหละโป้ก็ ก็งอมอยู่ครับโป้เฟลมาก เลย
ไม่เป็นไร
มากมาก กับตัวเองด้วย
สู้ๆนะคะพี่
ไม่ต้องคิดมากพี่ชาย
ทุกเรื่องเลย
ครับของครับโป้น่าจะต้องนั่นแหละ พักยาวเลยแต่ว่าเดี๋ยวว่างผมโป้แวะเข้ามาหา
โดเดครับอย่าลืมมาหานะทักมาด้วย
ได้เนี่ยโป้แวะมาหานะครับ
ครับ
บ๊ายบายเจอกันจะสู้ครับเล่นเก่งสู้นะ ครับเจอกันครับ รักกระจุบจุบ
ขอบคุณ
บ๊ายบายครับ
บ๊าย
คิดถึงเสมอ
ครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย แต่ตัวเองด้วยนะรู้ไหมพักผ่อนด้วย
ขอบคุณครับ
ครับของครับ พ่อจะไม่อยู่ ให้บ่นแล้วนะ
โอเคครับ
ครับดูแลตัวเองด้วย
พี่ก็ด้วย
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เฟย์บ่นก็ได้
ได้ เอ่อฝากดูแลมิเกลด้วยนะครับ
ได้ครับพี่ชายไม่ต้องห่วง
โอเซ เป็นแก๊งขอให้สนุกนะ
ครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวว่างแวะมาหาเด้อ ทั้งคู่เลย
โอเคครับ
ครับไปแล้วครับ
เจอกันครับพี่ชายโป้
เจอ กันครับคุณเฟยกับคุณมิเกล
แล้วเธอจะกลับมา ทำไม ช้ามาเพื่อบอกลา กลับมาบอก เอ้ย น้ำมาทำไมใช่ นบมาทำให้ คลิปทุบสู่หัวใจ ดอกโปรดเธอช่วยดับไป จนจะไปรักช้ำเมืองดอน
ยูฮู
เฟ หนุ่มเดวเมื่อวานพี่คิวก็หายไปโดนใบ วันนี้พี่ปีโป้ก็หายไปดี พรุ่งนี้จะเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวเป็นหมอแน่เลย
ทำไมอ่ะ ไม่น่า อ๋อรักษาใครก็หายหมดนี่เหรอ
ใช่ เป็นหมอที่ดี หายหมดเลย
หายแบบกลับคืนมาไม่ได้ด้วยนะไม่ได้หายแบบมีคนอื่นหรือว่าอะไร หายแบบหายไปเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยว เราไปหาคนคุยเพิ่มอีกสามคน แล้วเมื่อหายไปสองคนละ
เราเรางงนะแบบทำไมหวานกันจังไปหวานกันตอนไหน
โอ้เขาหวานตั้งแต่แรกแล้วไงก็เลยหวานตลอด
หรอ
ใช่
ปกติเห็นเห็นแต่กับเนทกับพี่วาง
มีท่านพี่วินอีกนะท่านพี่วินก็น่ารัก
คนไหนอยู่แก๊งอะไร
เขาไม่มีแล้วเขาเป็น เขาเป็นคนหลงยุคอ่ะ
แล้วจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องแต่จริงๆเขาอ่ะก็รู้ภาษาเรานะ
แล้วเขาอยู่หรือเปล่าเกียว
เขาไม่อยู่วันนี้
เดี๋ยววันนี้แก๊งแดงก็มีซ้อม อย่างที่เจี๊ยบเขาบอก อย่างนี้เกียวต้องดันเพิ่ม
เออ
แก๊งขาวถ้าพี่โป้ไม่อยู่เราก็ต้องรันใหม่
ถูกต้องหาหนุ่มหนุ่มสูตรขาวใหม่ปะ
เออ สูตร เอาทุกสูตรเลย
อ้าว ฟีเขาหายหมดแล้ว
หายแล้ว
ฟีสูตรขาวไปไหนหมดอ่ะ
ไปซ้อมมั่ง
อ้าว โอ้ ทำไมเวลาเขาอยู่เขาว่าอยู่กันเต็มหายแม่งก็หายหมดไม่เหลือสักคนน่ะ
ถูก
พี่ดีนะ
ว่าไงน้อง
หนูแย่ค่ะ
เขาคิดเลย
ซ้อมก่อนค่อยแย่วันอื่นเถอะ
พี่บ๊อบอะไรพี่บ๊อบเป็นพี่ชายไม่ได้